สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนครับมื้อนี้ก็ได้มาตามไอ้ความฝันของทิดสีฝันแม่นนะครับเด้อ ก็ได้ถ่ายคลิปกันไว้ในเวลากลางคืน ก็จังใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับเนาะภาพอาจจะบ่ชัดแน่ สำหรับเลขทิดสีนั่นเป็นตัวใด ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ฝันว่างได้ก่อน
ฝันมีปล่อยนี่อยู่เสาเสาไฟฟ้านี่
เออ ว่าว่า
อืม
ให้เรา
อีนุกอีนุกขึ้นร้องเพลงไหมไปรอ
เออ
ว่า
คนหลายคือหมอลำก่อนสิ่งล่ะ
เจ้
เออ ขึ้นร้องเพลงคือหมอลำก่อนสิ่งแม่ไปหลาย
มวนบ่เป็น
มวนตึมตึม
อืม
คือว่าถ้าจัดงาน
คนหลายอยู่หน้าบ้านเราเออ
จัดบ้านบุญเฮียนเนี่ยเตี้ยบุญเฮียนเนี่ยเตี้ย
อืม
จักคือจักบุญยังแล้วแต่ว่าคนหลายคือมันหมอลำก่อนสิ่งล่ะ
เออ แต่ว่ามวนบ่มีมีงานพร้อม
มวนเอออีนุกขึ้นร้องเพลงไหม
อืม
อืม
โอ้ฝันโอ้บันตื่นขึ้นมาโอ้บันตีไปหลายว่าเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นไปอยู่ไปซื้ออยู่
ใช่ก็
มันสีเล่าเจ็ดสิบเอ็ดดิ
แสดงว่าเราก็มันอยู่ดอกว่าก็ได้
อ่า
เราก็อยู่
ตีเจ็ดสิบเอ็ดตัวเดียวนี่บ่ บ่ตีอีหนุกอายุอีหนุกความบ่
โว้ย บอกว่าตีแล้วว่า
เกี่ยวก้อนข่อย
เพราะว่ามันหนาบ้านพ่อเนาะ
ว่าอีหนุกก็ร้องเพลงมาเออ
เฮ้ยสี
มันหนาบ้านพ่อเนาะคนหลายๆดิ
เกี่ยวเกี่ยวก้อนข่อยเกี่ยวก้อนข่อยฟันมันครับ
อืม
โอ
ทั้งเลขรถเล่าพ้ร้อมวะ
อืม
คนหลายหลาย
ส่งขึ้นเฮียนน่ะนะโอ้ยออกอีหลี
แต่ว่าอายุอีหนุกยี่สิบแปดปีนี่เด้
เออ
ยี่แปด
เออ
อีหนุกมันนี่ใส่ ผมดีโอ้หลวงเพียงถือไม่พร้อมว้ายอินตะวันบ่เคยอินุกขึ้นเวทีจังซี่ซั่นเนาะ
เออ อืม
คนหลายๆ
อืม
อืมไปหลายแล้วมีงานบ่วะ
อืม
เลย ฝันไปจังซั่นสิโอ้ยคนหลายอย่าง
ไป ไปไปไปกลับนี่มัน
คือยังเวทีหมอลำก่อนสิ่งล่ะ
อ่าอ่า
ไปหาเจ้าดิไปหาเจ้าดิ
เอ้ยนี่วะ
เอาตีให้สองตัวเด้อตีเจ็ดหนึ่งกับสองแปดเพราะว่าอีหนุกอายุยี่สิบแปด
อื ม
อ่า
อีนุอีนุกยี่แปด
อ่า
บ้านเลขที่เหรอวะลูก
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด
เออ
ลูกนำบ้านเลขที่มันแล้ว
อีหนุกอายุยี่สิบแปด
แมนซับนี่ละ
เกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอีหนุ่งเกิดสามเจ็ด
อืม
อายุยี่สิบแปดตีสองตัว
นี่แหละเสาเองเขา
อืม
หัวลูกเล่นมา บ้านเลขที่มันแล้ว
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดมันแล้ว
อืม
คนหลายหลายว่ะ
อืม
คือยังว่างดนตรีแล้วไปมันเครื่องหมอลำกันสิ่งล่ะ
อ่า
แตกเสี้ยวเสี้ยวโอ้จี้ได้คักมันนั่นล่ะ
อืม
นี่แหละคือซื้อเสาไฟฟ้าพ่อบางคุมพอนี่ล่ะ
อ๋อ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 
โอ้เสียงเสียงมั่งสิล่ะ
อ่า
ฝันแม่งเป็นฝันสั่น
อืม
ฝันในสั้นมัน
อืม ครับ สำหรับเลขทิดสีก็เป็นเลขเจ็ดหนึ่งกับสองเก้าโอ้สองแปดนะครับเนาะ ตีเป็นสองตัว เจ็ดหนึ่งกับสองแปด นะครับเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาพิจารณาล่องเบิง ว่าจะเป็นยังไงในงวดนี้ว่าฝันของเพิ่นจะเข้าอีกบ่ เพิ่นก็เคยฝันฝันแม่นมาหลายงวดแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นำแน่เด้อครับเด้อ อ่าซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับปลาไหลในการทำคลิปวิดีโอ เพื่อหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ จังได๋เฮากับพิจารณาเบิ่งนำกัน ว่ามันสิเข้าบ่เลขที่สีในวันนี้ เดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมก็สิไปติดตามเลขของ ของของคนถมดินให้เด้อครับเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ที่ที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ติดตามเลขของคนถมดินให้นะครับเนาะ วันนี้ผมก็สิไปตามเพิ่นฮอดบ้านพุ่นละบ่แน่ แล้วก็ เลขของ ของคน นำโชคไม้ปลาไหลก็อาจจะลงไปตามก็จะจะไปตามให้อีกอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไกลเติบอยู่ต้องขี่รถไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะ จังใด เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆนะครับเด้อเพราะว่าเลขพวงของพวกเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่ได้มาง่าย สัวเพิ่นสิฝันเพิ่นบอกว่าจั่งซั้น เพิ่นฝันจักเพิ่นสิฝันยามใดบุว่าจั่งซั้นเป็นเลขฝัน สำหรับเลขผู้เพิ่นนำโชคมาให้ปลาไหลหั่นก็เป็นเลขเพิ่นไปเอามาจาก พระธรรมจอกนะครับเนาะ ก็รอๆเลขสิออกเด้อครับเด้อสิไปตามมาให้เพราะว่าเพิ่น สัวเพิ่นสิไปตามมาให้ได้สัวเพิ่นสิไปเอาเลขมาแล้วปลาไหลก็สิไปตามมานำเพิ่นอีกต่อหนึ่งเนาะครับเนาะ คันเลขของวันนี้บ่แน่ปลาไหลอาจจะไปถึงธรรมจอกจังว่าเราไปเอาเลขนำเพิ่นนำก็ได้ คันเลขเพิ่นยังเข้าอีกอยู่ในงวดนี้นะครับเนาะ สุดท้ายก็ขอ เอฟ ซี จงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเงิน ไปทุกงวดทุกงวดเด้อครับเด้อสวัสดีครับ